เข้าไหม
เข้า จะเช็ดเหรอ
ฮะ
เช็ดใช่ไหม สวัสดีครับพี่น้อง และสบายดีพี่น้อง บ่าวสุขบ้านนา คนเก่าคนเดิมพี่น้อง มื้อนี้มาพบกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ฮะพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ มีคลิปใหม่ๆ พี่น้อง ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เห็นบ่พี่น้อง มีคลิปใหม่ๆ ลงพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ผู้ข้าก็สิออกไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเนาะ ขอเวลาพี่น้อง เพราะว่าผู้ข้าเข้าเที่ยงพี่น้อง เพราะว่าเมียเข้าเช้าพี่น้องมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นผู้ข้าก็หยุดพี่น้อง มื้ออื่นวันอาทิตย์หยุดพี่น้องเนาะ แล้วผู้ข้าก็สิมีถ่ายคลิป มื้ออื่นสิถ่ายคลิปอีกพี่น้องเนาะ ให้มื้ออื่นสิถ่ายคลิปให้รับชมอีกพี่น้องเนาะ แล้วตอนนี้ผู้ข้าสิออกเฮ็ดเวียกพี่น้อง เพราะเตรียมหยังนี่พี่น้องเนาะ อาบน้ำอาบท่าแล้วพี่น้องเนาะ ฮะพี่น้อง มื้อนี้จะเสียเวลาพี่น้อง กะสิพาย่างไปหม่องเฮ็ดเวียกพี่น้อง พาไปเบิ่งนิดนึงหน่อยหนึงพี่น้อง อยู่หม่องเฮ็ดเวียกพี่น้อง พาไปเบิ่งหน่อยหนึง เพราะว่าผู้ข้าก็บ่มีเวลาพี่น้องเนาะ เพราะว่าเข้าไปก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายพี่น้องช่วงนี้ มาพี่น้อง ก็เสียเวลาพี่น้อง ก็อย่าลืมพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มียุงอีกพี่น้องในห้องก็ได้ พี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ให้ผู้ข้าออกเดินทางก่อนพี่น้อง ว่าซั่น ไป ของเต็มของ โอ้ย ใส่เยี่ยวนิดนึงพี่น้องเนาะ ก็ส่องไปพี่น้อง ใส่เยี่ยว กินเยี่ยวนิดนึง พี่น้อง มื้อนี้เฮาออกไปได้บ่นี่ สับไปนะ พี่น้อง ก่อนจะออกจากห้องพี่น้อง กุญแจครบพี่น้องเนาะ มีกุญแจครบพี่น้อง หันไปเรื่อยๆ พี่น้อง หัน ค่อยหันอยู่นี่ <laughs> แจของพี่น้อง เห็นบ่ ຖອດໄຟບໍ່? ຖອດໄຟບໍ່? ລືມຖອດໄຟພີ່ນ້ອງ ລືມຖອດໄຟ. ດຽວເນາະ ກ່ອນອອກຈາກຫ້ອງຕ້ອງຖອດໄຟພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ອັນຕະລາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຄ່າໄຟເປືອງພີ່ນ້ອງ ເປືອງຄ່າໄຟແຮງ. ຊິໄປຫາໃສ່ບໍ່ໄປດອກພີ່ນ້ອງ ຂີ້ຄ້ານ ມັນຈະໄປ. ໂອ້ ແດດຮ້ອນແຮງພີ່ນ້ອງ ແດດ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍຍ່າງໄປເຮັດວຽກເຮັດງານພີ່ນ້ອງ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ລົດຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ລົດຫຼາຍ. <coughs> ຊ່ວງນີ້ມັນເສົາ ລົດຄ່ອຍຕິດໄປໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຈັນຫາສຸກນີ້ລົດຕິດຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຈັນຫາສຸກນີ້ລົດຕິດຫຼາຍ. ເພາະຊ່ວງນີ້ເຮົາກະຜູ້ໄປຜູ້ມາລົດພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນນີ້ລົດຫຼາຍ. ຜູ້ສາວພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ສາວຍ່າງຜ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດຍອດ. ເອົາພີ່ນ້ອງ ລົດຕູ້ວັດໃຊ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ລົດຕໍ່ວັດພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ລົດຕູ້ຕໍ່ວັດ ມັນເປັນບໍລິສັດນ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ຢ່າໄປກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຢ່າໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບອກໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ ລົດຕໍ່ວັດ ແຕ່ວ່າໄປຕໍ່ວັດຢູ່ ຢ່າໄປເດັດຂາດພີ່ນ້ອງ. ມັນຕ້ອງໄປບໍລິສັດແບບລົດຄັນສີຂຽວນີ້. ໂອ້ ບໍລິການດີພີ່ນ້ອງ ນຸ່ງເສື້ອສີຂຽວພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິໄປພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍ ຕິດຫຼາຍ. ລົດ ລົດວິນມໍເຕີໄຊພີ່ນ້ອງເນາະ มีบริการพี่น้อง
ວ່າຢືມບໍ່ໄດ້ນະ ເງິນບັນຊີມັນມີເຍອະແຍະ.
ພີ່ນ້ອງ ຂອງກິນຂອງຂາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອງກິນຂອງຂາຍພີ່ນ້ອງ. ມີໝູຍ່າງ ຫູໝູຍ່າງພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ.
วันแรกซื้อของให้ของแถม
ເພາະວ່າມື້ນີ້ເປັນວັນເສົາພີ່ນ້ອງ ລູກຄ້າບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ຜູ້ຂ້າຊິອອກໄປເບິ່ງຈັກໜ້ອຍ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໄປໃນຫ້າງພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອງກິນຂອງຂາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຂອງກິນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເນາະ ຮ້ານ. ມີເກີບ ມີລອງເທົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ເກີບບູດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ເກີບງາມເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່?
นี่ຮ້ານแซ่บอีหลีพี่น้องเห็นบ่ ย่างมาหาดูหาตาพี่น้อง อี อาจจะพามาเบิ่งร้านพี่น้องเนาะ ร้านนะ ร้านคนจีนพี่น้องเนาะ เบิ่งร้านคนจีนพี่น้อง อาหารเห็นบ่ พี่น้อง นี่ร้านที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ ร้านตัวนี้ ไอ้อ้วน เอาพี่น้อง ร้านตัวนี้ นี่ก็เป็นร้านคนจีนนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าร้านที่สองพี่น้อง ร้านตัวนี้เป็นร้านที่สอง ให้บ่ขายท่าเจ้พี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ สาวคนงามพี่น้อง สาวคนงามเห็นบ่เนี่ย อ้วนได้พี่น้อง กินได้หลายอ้วนซ้ำ พี่น้อง เฮาก็พามาเบิ่งอีกข้างบนพี่น้อง นี่จะพามาเบิ่งร้านใหม่พี่น้องเนาะ ร้านเปิดใหม่พี่น้อง อาจจะพามาเบิ่งร้านเปิดใหม่พี่น้องเนาะ เอาไปข้างๆ นะพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลพี่น้องเนาะ แล้วก็จะค่อยไปเบิ่งร้านผู้ค้าพี่น้อง เพราะผู้ค้าก็อีกหน่อยหนึ่งจะเข้าเวลาแล้วเนาะ แต่ของเวลา 37 นาทีพี่น้อง เที่ยงนี่ผู้ค้าเข้าร้านพี่น้องเนาะ เข้างาน ให้ผู้ค้าจะเข้าทางหน้าพี่น้องเนาะ เข้าทางหน้าพี่น้อง ให้ผู้ค้าจะเข้าทางหน้ามัน ฮ้อนเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้อง พี่น้อง หาของกินพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันเสาร์ ลูกค้าบ่ค่อยหลายพี่น้อง ทั้งหมดโต๊ะพี่น้อง ตามโต๊ะ โต๊ะแบบโบราณโบราณ โต๊ะพี่น้อง โต๊ะแบบโบราณพี่น้อง โต๊ะเห็นบ่ อาหารพี่น้องเนาะ อาหารแบบนี้ เอาพี่น้อง เบียร์ลาวก็มีนะพี่น้อง เบียร์ลาวก็มีพี่น้อง เบียร์ลาว อยู่ร้านผู้ค้าอยู่พี่น้อง เอาเป็นร้านเมียอยู่ พี่น้อง พี่น้อง อาหารอีสานก็มีพี่น้องเนาะ หลายอย่างพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเนาะ ครัวพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องก่อน เขาไปหันไม้ครับพี่น้องเนาะ โอ้หานภูเขาอยู่พี่น้อง มีบ้านพี่น้องเนาะ พี่น้องยากมากโอ้ยหอนพี่น้อง หอนหานเลยพี่น้อง แต่กาแฟพี่น้องใครดีได้พี่น้องกาแฟเนี่ยหันใครดีดีกาแฟท่าน แล้วพี่น้องห่าน ภูเขาอยู่พี่น้องพี่น้อง ห่านภูเขาอยู่ สีขาวไปเบิ่งข้างในพี่น้องเนาะสีฟ้าเบิ่งพี่น้องวิธีกันอยู่พี่น้องจะไหนพี่น้องเนาะ ก็พี่น้อง มีหอยนางรมพี่น้องเนาะหอยนางรมพี่น้องมีอาหารหลายอย่างพี่น้องเนาะ อาหารญี่ปุ่นอาหารไทยมีเบิดพี่น้อง พวกกะเพราขี้เมาพี่น้องครบ เห็ดปลาแซลมอนพี่น้องโอ้ยสุดยอด โอ้น้องมิวพี่น้องน้องมิวป๊าดดูนักออกตังพี่น้อง
ไหนแม่
ทำไรพี่น้องน้องมิวพี่น้อง
How much?
ข้าว
How much?
พิเศษเหรอ
ฮะ
พิเศษใช่ไหม <laughs> พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้องหัวได้กลัวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องกันอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้องวิธีกันอยู่ในห้างพี่น้องเนาะ นี่ข้าวเช้าพี่น้องมีสองคนพี่น้องเนาะ ผู้นี้หยุดผู้นี้หยุดผู้หนึงพี่น้อง หยุดผู้หนึงผู้หยุดผู้หนึงมื้อนี้ นี่แหละพี่น้อง ຮ້ານเฮาพี่น้องเนาะ ຮ້ານผู้ข้าอยู่พี่น้อง นี่ก็ในครัวพี่น้องเนาะ <laughs> จั่งซี้เลยพี่น้อง นี่คนมาใหม่พี่น้องเนาะ เสิร์ฟคนมาใหม่ครับ ในครัวพี่น้องหน่อยหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย เอาพี่น้อง พี่น้อง เป็นเหล้าญี่ปุ่นพี่น้องเนาะ เบียร์ญี่ปุ่นพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ นี่ก็น้องมิวพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้เฮากะเดี๋ยวขอจบคลิปเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอจบคลิปพี่น้อง งั้นเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สิมีคลิปใหม่ๆ ให้ได้รับชมอีกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวสุขบ้านนาพี่น้องเนาะ คนเก่าคนเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาจากพี่น้องเด้อ พี่น้อง มื้อนี้บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง